ตรงนี้คือชัดๆเลยใกล้ๆเลยหลวงพ่อนะนมว่าโกัตเศรษฐีก็คือในสมัยพุทธกาลมีเศรษฐีดีอยู่เก้าคนนวันว่ารไปว่าเก้าณวัตรเศรษฐีเศรษฐีเก้าคนในอินเดียหนึ่งในเก้าคนนั้นก็คือท,ที่ที่มีชื่อเสียงมากสุดก,ก็คืออนถาถบิณฑิกาเศรษฐีซึ่งตั้งลโลงทางเลี้ยงคนจนขอทานทุกวันแล้วก็ได้ซื้อสวนมะม่วง วัดถวายพระเจ้าชื่อวัดเทียตะวันเดวยวัดเทตวันนี้ใช้เจ้าของเจ้าของสวนก็ต้องกายเป็นเหรียญทองให้เรียงเรียงเป็นปูพื้นเต็มพื้นที่สวนจะขายให้ได้เศรษฐีสร้างคือเศรษฐีอันนั้นอนาถาวินิจกรเศรษฐีซื้อที่ทดินอันนี้สร้างวัดเทียตวันถวายพระเจ้าเอ่อตรงนี้ กเสกโดยภาคสุปฏิเันโนฐานฝังเหล็กไหล <_ S 1> ก็คือเกียวกขาพูดว่าท่ากายสิทธิ์ทั้ง4ก็คือมี1เหล็กไหลย2ยก3พระทาาสี 4, ะลอดซึ่งท่าทั้ง4นี้มีคุณสมบัติก็คือเป็นท่ากายสิทธิ์สามารถมาสร้างเป็นวัตถุมงคลได้เครื่องรางได้อย่างเช่นยก พของพระอได้เด็กหลายคนก็คือมีก <c oughs> ็ว่ามีเทวดาเกลือศีลศรารักษาอยู่มียกเด็กหลายล้วพระธาตุพระธาตุไม่ว่าจะเป็นของพวกเจ้าหรือของพระอรลัน์ก็ตามอันนี้คือหนึ่งหนึ่งในท่ากาิจิสี่ก็คือประหลอดประหลอดเข้ามาเคยมาสร้างภากันนะคเกณฑนอยู่โอวอิปกุกเจดูภาพสุปฏิปันโนครับฝังเด็กไดนใต้ฐาน สนใจก็0861660611เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ได้ครับแอดไลน์ได้คุยกันได้เลยครับองนี้คือราบ,บัวเข็มหรือเรียกอย่าอชื่อว่าข้าประคุดซึ่งในสมัยพิธการยุคพศออระหว่าง200-300ถึง พระโบเกมงนี้เป็นพระอาหารหันต์ที่ทรงฤทธิ์ปราพยามารซึ่งเผยพยามารตอนนี้เคยเ,เคยประจบพระเจ้ามาพระผูเจ้าได้ได้ทำพุทธิภยกรณ์ว่าในอนาคตจะมีพระอา,าราทรงฤทธิองค์หนึ่งมาปราพยามารก็คือ,อพระโบ,บ,บเก๋งนี้หรือปกุฏนี่แหละในพระ้ากพระองค์นี้แกะสลักจากไม้นะที่ปะินเดียแล้วพระมาก ในพม่าพระบัวเข็มเป็นพระที่มีวิญญาท่านเดินเในทุดงในป่าชายเลนเห็นปลาปูกุ้งเกยน้ำเตื้อยู่ด้วยจิตแม,ม่ตางท่านจับปลาปลูกุ้งพวกนี้ปล่อยน้ำน้ำ,นำลึกแม่มันแห้งแห้งน้ำตายนี่แหละคือพระบัวเข็มที่มาของฐานเป็นรูปปูปลากุ้งที่มาของพระพระบัวเข็มศิลปะพม่าะนะ ก็สนใจก็086166 0611เป็นาไอ้าอ,องค์นี้เป็นเป็นไม้แก่จากแกะไม้ได้มานานแล้วประมาณปี35ปี35ซึ่งตอนนั้นผมผมเป็นกรรมการกระถินก็ให้องค์นี้มาองค์หนึ่งครับตั้งแต่ปี2535ครับ